โอ๊ยใส่เสื้อผ้าอะไรก็หลวมไม่สวยเลยอะอกแบนยังกับไข่ดาวมีแต่คนล้อ ทำยังไงดีเนี่ย
เธอไปทำที่หน้าอกที่ The SiB มีคนบอกว่าปังมากเลย
The SiB Clinic อะเหรอ เธอพาฉันไปหน่อยสิ ค่ะ ไปกันเลย ค่ะ จากที่ได้ไปลองวัดไซส์วัดขนาดซิลิโคนมาแล้วนะคะ ฝ้ายก็เลือกซิลิโคนโมติว่าค่ะ เพราะว่าซิลิโคนโมติว่านะคะ ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ฝ้ายเลือกเป็นทรงกลมนะคะ ก็จะเป็นเนินที่แบบพุ่งนะคะสำหรับส่วนตัวฝ้ายก็คือมีปัญหาหน้าอกเล็กแล้วก็ปานนมไม่เท่ากัน แล้วก็อกบุ๋มด้วยค่ะ ก็คือจะต้องเสริมเป็นแบบไฮบริดนะคะ ลองมาดูกันดีกว่าว่าเสริมมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ลองมาติดตามกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ให้น้ำเกลือกันเสร็จแล้วนะคะ จะเข้าไปห้องผ่าตัดนะคะ ตื่นเต้นมากเลย เพื่อนๆมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง